สวัสดีจ้า Mem สินจ้า ทักทายเช้าวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองคำตลอดทั้งสัปดาห์นี้ปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดร่วงแตะระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกห้า โดยได้รับปัจจัยกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อภาพรวมค่าเงินบาทตลอดทั้งสัปดาห์ค่อนข้างเคลื่อนไหวผันผวน โดยเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสี่จุดเก้าแปด ถึง สามสิบห้าจุดหกสี่ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ สัปดาห์หน้า สี่ถึงแปด กรกฎาคมมีรายงานเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐให้ติดตาม โดยมีไฮไลท์เศรษฐกิจที่สำคัญหลายรายการได้แก่รายงานการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินเฟดครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายนที่มีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในรายงานการประชุมจะทำให้ทราบรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับนโยบายการเงินรวมถึงสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด นอกจากนี้ติดตามการประกาศตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน การจ้างงานนอกภาคการเกษตร ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการของสถาบัน ไอ เอส เอ็ม เดือนมิถุนายน ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่เดือนพฤษภาคม ดุลการค้าเดือนพฤษภาคม และจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์เป็นต้น ภาพรวมราคาทองคำยังคงแกว่งตัวลักษณะ sideway down ระยะสั้นจะมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ และ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวนะคะ จะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกนะคะ อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ ดอลลาร์ และ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน สำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ จะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมา ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่ บาท ห้าสิบหก สตางค์ ขายออก สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ Mem สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของ Mem สินด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ Mem สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ